เรื่องราวที่อาจจะฟังดูธรรมดา แต่แฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรื่องที่ว่า โกรธแค่เสี้ยววินาที พังทั้งชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ แถวบ้านนี่แหละ มีสองครอบครัวที่สนิทสนมกันมาก รู้จักกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ บ้านอยู่ติดกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอด เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาหลายสิบปี ครอบครัวแรกคือครอบครัวของพี่สมชาย เป็นคนขยันขันแข็ง ทำงานสุจริต มีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถ พี่สมชายเป็นคนใจดี มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใครมีอะไรให้ช่วย พี่แกไม่เคยปฏิเสธเลย ส่วนภรรยาของพี่สมชายชื่อพี่นวล เป็นแม่บ้านที่ดูแลบ้านช่องได้สะอาดสะอ้านเรียบร้อย พี่นวลเป็นคนพูดจาไพเราะ อ่อนหวาน เป็นที่รักของคนทั่วไป ทั้งสองคนมีลูกชายคนเดียวชื่อน้องต้น น้องต้นเป็นเด็กฉลาด เรียนเก่ง เป็นความหวังของพ่อแม่ ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งคือครอบครัวของพี่วิชัย พี่วิชัยเป็นคนอารมณ์ร้อน ใจร้อน วู่วาม ทำงานเป็นพนักงานขับรถส่งของ พี่วิชัยเป็นคนขยัน แต่ด้วยความที่เป็นคนใจร้อน ทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอยู่บ่อยๆ ภรรยาของพี่วิชัยชื่อพี่เดือน เป็นแม่บ้านเหมือนกัน พี่เดือนเป็นคนขี้บ่น จู้จี้ขี้บ่น แต่ก็เป็นคนรักครอบครัว เอาใจใส่ดูแลสามีและลูกๆเป็นอย่างดี ทั้งสองคนมีลูกสาวคนเดียวชื่อน้องไหม น้องไหมเป็นเด็กน่ารัก ร่าเริง เป็นที่รักของเพื่อนๆ ทั้งสองครอบครัวสนิทสนมกันมาก น้องต้นกับน้องไหมก็เป็นเพื่อนสนิทกัน เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆ ไปโรงเรียนด้วยกัน ทำการบ้านด้วยกัน เรียกได้ว่าตัวติดกันตลอดเวลา ผู้ใหญ่ทั้งสองครอบครัวก็รักใคร่เอ็นดูน้องทั้งสองเหมือนลูกหลานแท้ๆ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งค่ะ พี่วิชัยขับรถกลับมาจากทำงานด้วยความเหนื่อยล้า พอมาถึงหน้าบ้านก็เห็นว่ามีรถของใครก็ไม่รู้ จอดขวางหน้าบ้านอยู่ ทำให้พี่วิชัยไม่สามารถเอารถเข้าไปจอดในบ้านได้ พี่วิชัยโมโหมาก บีบแตรเสียงดังลั่นซอย แต่ก็ไม่มีใครออกมาขยับรถ พี่วิชัยยิ่งโมโหมากขึ้นไปอีก ลงจากรถด้วยความโมโห เดินตรงไปที่บ้านที่รถจอดขวางอยู่ ปรากฏว่ารถคันนั้นเป็นรถของพี่สมชาย พี่สมชายกำลังซ่อมรถให้ลูกค้าอยู่ในบ้าน พี่วิชัยเดินเข้าไปต่อว่าพี่สมชายด้วยถ้อยคำหยาบคาย หาว่าพี่สมชายจงใจจอดรถขวางหน้าบ้าน พี่สมชายพยายามอธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่พี่วิชัยไม่ฟังอะไรทั้งสิ้น ด่าทอด้วยความโมโห พี่สมชายก็เริ่มโมโหเหมือนกัน ตอบโต้พี่วิชัยไปบ้าง ทั้งสองคนทะเลาะกันอย่างรุนแรง เสียงดังลั่นซอย พี่นวลได้ยินเสียงดังโวยวายก็รีบออกมาดู เห็นสามีกำลังทะเลาะกับพี่วิชัยก็เข้าไปห้าม แต่ก็ไม่เป็นผล พี่วิชัยยิ่งโมโหหนักขึ้นไปอีก ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง พี่วิชัยพลั้งมือผลักพี่สมชาย พี่สมชายเสียหลัก ล้มลงหัวกระแทกพื้นสลบไป พี่นวลเห็นสามีล้มลงก็กรีดร้องด้วยความตกใจ พี่วิชัยตกใจมาก ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนตัวสั่นอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงดังโวยวายก็ออกมาดูเหตุการณ์ พอเห็นว่าพี่สมชายสลบไป ก็รีบโทรเรียกรถพยาบาล พี่สมชายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการสาหัส หลังจากที่พี่สมชายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล พี่วิชัยก็ถูกตำรวจจับตัวไปดำเนินคดี พี่เดือนเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้แต่ร้องไห้เสียใจที่ไม่สามารถห้ามสามีได้ น้องต้นกับน้องไหมก็เสียใจมากที่เห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน น้องทั้งสองคนไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ถึงทำให้ทุกอย่างพังทลายลงได้ พี่สมชายรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหลายวัน อาการก็ยังไม่ดีขึ้น จนกระทั่งในที่สุด พี่สมชายก็เสียชีวิต สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวและเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก พี่นวลเสียใจมากกับการจากไปของสามี เธอไม่คิดว่าการทะเลาะวิวาทเพียงแค่เสี้ยววินาที จะทำให้เธอต้องสูญเสียคนที่รักไปตลอดชีวิต พี่วิชัยถูกตัดสินจำคุกในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย พี่เดือนต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงดูลูกสาวตามลำพังด้วยความยากลำบาก น้องต้นต้องกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเด็ก น้องไหมต้องสูญเสียเพื่อนสนิทที่เคยเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เราได้รู้ว่า ความโกรธเพียงแค่เสี้ยววินาที สามารถทำลายทุกอย่างได้ ทำลายความสัมพันธ์ ทำลายชีวิต ทำลายอนาคต ในพระพุทธศาสนาสอนให้เรามีสติ รู้ตัวอยู่เสมอ ควบคุมอารมณ์ของตนเอง ไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำจิตใจ เมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น ให้พิจารณาว่าความโกรธนั้นเกิดจากอะไร มีผลเสียอย่างไร แล้วพยายามดับความโกรธนั้นด้วยความเมตตาและความเข้าใจ การฝึกสติเป็นวิธีที่ดีในการควบคุมอารมณ์ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ตัวว่ากำลังโกรธ และสามารถยับยั้งชั่งใจไม่ให้ทำอะไรลงไปโดยขาดสติ นอกจากนี้การให้อภัยก็เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อมีใครทำผิดต่อเรา ให้พยายามให้อภัยเขา การให้อภัยจะช่วยให้เราปลดปล่อยความโกรธและความขุ่นเคืองในใจ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีสติ ควบคุมอารมณ์ของตนเอง และใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เอาละค่ะ หลังจากฟังเรื่องราวที่เล่าไปแล้ว เชื่อว่าหลายท่านคงจะเริ่มฉุกคิดถึงเรื่องราวที่คล้ายคลึงกัน ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง หรือคนใกล้ชิด บางทีอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ
ที่ทำให้เราขุ่นเคืองใจ หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตที่ทำให้เราเสียใจไปตลอดชีวิต เคยมีประสบการณ์ตรงที่สอนให้รู้ว่า การควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมาก เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นทำงานเป็นพนักงานขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาในร้าน ลูกค้าคนนั้นเป็นผู้หญิงวัยกลางคน แต่งตัวดี ดูมีฐานะ ลูกค้าคนนั้นเข้ามาดูสินค้าในร้าน แล้วก็ถามดิฉันเกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้า ก็ตอบคำถามของลูกค้าไปตามความรู้ความสามารถ แต่ลูกค้าคนนั้นกลับไม่พอใจ หาว่าดิฉันตอบคำถามไม่ตรงประเด็น พูดจาไม่ดี ดูถูกเหยียดหยาม พยายามอดทน แต่ลูกค้าคนนั้นก็ยังไม่หยุด พูดจาดูถูกฉันมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นรู้สึกโกรธมาก อยากจะตอบโต้ลูกค้าคนนั้นไปบ้าง แต่ก็พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเอง เตือนตัวเองว่าต้องใจเย็นๆ ต้องมีสติ เพราะถ้าตอบโต้ลูกค้าคนนั้นไป ก็จะยิ่งทำให้เรื่องแย่ลงไปอีก สูดหายใจลึกๆ แล้วก็พูดกับลูกค้าคนนั้นด้วยน้ำเสียงที่สุภาพที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอโทษลูกค้า ถ้าดิฉันทำให้ลูกค้าไม่พอใจ แล้วก็บอกว่า ดิฉันจะพยายามตอบคำถามของลูกค้าให้ดีที่สุด ลูกค้าคนนั้นเห็นว่าฉันใจเย็นและสุภาพขึ้น ก็เริ่มใจเย็นลงบ้าง แล้วก็ถามคำถามฉันอีกครั้ง ฉันก็ตอบคำถามของลูกค้าไปอย่างละเอียดและชัดเจน ลูกค้าคนนั้นเริ่มพอใจกับคำตอบของฉัน แล้วก็ซื้อสินค้าในร้านไปหลายชิ้น หลังจากที่ลูกค้าคนนั้นออกจากร้านไปแล้ว รู้สึกโล่งใจมาก ที่ฉันสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ และไม่ทำให้เรื่องแย่ลงไปกว่าเดิม จากเหตุการณ์นั้นได้เรียนรู้ว่าการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบาก การฝึกสติเป็นวิธีที่ดีในการควบคุมอารมณ์ เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ตัวว่ากำลังโกรธ และสามารถยับยั้งชั่งใจไม่ให้ทำอะไรลงไปโดยขาดสติ นอกจากนี้ การเข้าใจผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเราเข้าใจว่าคนอื่นอาจจะมีเหตุผลของเขาเอง เราก็จะสามารถมองโลกในมุมมองที่กว้างขึ้น และลดความโกรธและความขุ่นเคืองในใจ อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองฝึกสติในชีวิตประจำวัน อาจจะเริ่มจากการกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือการเดินจงกรม การฝึกสติจะช่วยให้เรามีสติรู้ตัวอยู่เสมอ และสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้น นอกจากนี้ การทำบุญทำทานก็เป็นวิธีที่ดีในการลดความเห็นแก่ตัวและความโกรธ การให้ทานจะช่วยให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น และลดความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง เชื่อว่าถ้าเราทุกคนพยายามฝึกสติและทำบุญทำทาน เราจะสามารถสร้างสังคมที่สงบสุขและน่าอยู่ยิ่งขึ้น หวังว่าเรื่องราวและข้อคิดที่ได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ